สวัสดีค่ะคุณวันเสาร์ค่ะดิฉันแอนน์เด็ดพยากรณ์มาทำนายคุณ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ดิฉันดูคัมภีร์มหาสัตตเลข ซึ่งเป็นเลข 7 ตัวบวกมหาทักษา ซึ่งเหมาะกับการวางแผนชีวิต เหมาะกับการรู้จังหวะชีวิตของตัวเองว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร และดูไพ่ต่างๆดิฉันก็มีสถานที่ติดต่อไว้แล้วนะคะ ในคลิป มาดูกันเลยนะคะ คุณวันเสาร์เดือนสิงหาคม 2566 เกิดอะไรขึ้นคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น ถ้าไพ่ออกมาไม่ดี ขอให้สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ขอให้ไม่จริง แต่ถ้าดีขอให้จริงนะคะ โอเค คุณวันเสาร์คล้ายๆว่า มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะไปพักผ่อน กับคนรัก ในที่ที่มีทุ่งหญ้า มีหญ้า มีต้นไม้ มีต้นไม้ เป็นที่ที่คุณกับเขา ไปแล้วไปทุกทีก็รู้สึก เหมือนได้กลับบ้าน เหมือนได้ กลับมาที่คุณคุ้นเคยแล้วคุณก็รู้สึกรีแลกซ์ นะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องของการรื้อฟื้นอะไรบางอย่าง รื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่อาจจะสมมติก่อนหน้านี้คุณกับคนรักของคุณอาจจะ ห่างเหินกันบ้าง แต่เมื่อ เดือนสิงหาคมที่จะมาถึงนี้ หรืออาจจะตั้งแต่วันนี้เลยล่ะ คุณกับเขาก็จะเข้าใกล้กันมากขึ้น ความรู้สึกก็จะมีความเชื่อมกันมากขึ้น ถึงแม้จะไม่ได้โอบกอดหรืออะไรก็ตามแต่จะมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างแคร์กันมากขึ้น คุณจะรู้สึกได้ เขาจะเป็นห่วงเป็นใยคุณ แล้วคุณก็จะเป็นห่วงเป็นใยเขานะคะ ใจก็จะเชื่อมใจ แล้วก็ ถ้าโชคดีกว่านั้น คุณจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินก้อนมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คุณก็ลุ้นๆเอาแล้วกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสมอไป แต่เป็น อาจจะ ถ้าคุณเล่นหุ้นนะ มันก็ คุณซื้อถูกตัว รอมานานอยู่ๆมีเจ้ามือดันพรวด โอ้โห เจ้า 50% <coughs> วันเดียว <coughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ หวังว่าให้เป็นอย่างนั้น คุณก็จะได้เงินก้อนมา แบบที่คุณติดหุ้นอยู่ ดำดิ่งมาก มีดันขึ้นมา อาจจะดันมาถึงราคาที่คุณซื้อมาพอดี คุณก็จะได้หลุดออกจากพันธนาการ คุณได้เงินก้อน <laughs> ของคุณกลับคืน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณวันเสาร์ สวัสดีค่ะ